สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับมิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมิวจะไปทำสวยนะที่ร้านเวลาเวลเนสอยู่ตรงแถวแถวโลตัสพระราม3ค่ะ ก็เขามีโปรเหมือนแบบว่าคอร์สนวดแบบ ลดไขมันเฉพาะส่วนนะ เลือกได้เลยว่าจะนวดอะไรเงี้ยแต่วันนี้มิวก็จะมาเลือกนวดแขนนะเพราะว่าแขนของมิวเนี่ยมีปัญหาคือมันใหญ่ แล้วก็เห็นเขามีโปรมีแพ็กเกจด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เสียงดังมากอะตรงเนี้ย
ร้านนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับโลตัสพระราม3เลยค่ะ เดินจากโลตัสนะคะประมาณ 500 เมตรนะ บรรยากาศภายในร้านนะคะก็เป็นเหมือนแบบเงียบๆสบายๆนะคะ เพราะวันที่มิวไปคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะมีห้องนวดนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะ ก็จริงๆมิวบอกว่ามิวจะทำโปรแกรมนวดแขนใช่ไหมแต่มาถึงแล้วเนี่ยพี่เขาแนะนำว่าทำขาดีกว่า เพราะว่า ขามิวเนี่ยมันดูแผะมากกว่าแขนเนาะแล้วพอมิวอ้วนขึ้นด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามิวทำแล้วจะเป็นยังไงนะ ไปติดตามดูกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ เราก็จะมากรอกข้อมูลส่วนตัวกันก่อนเนาะพี่เขาก็จะให้กรอกรายละเอียดว่าเราชอบนวดแบบไหน เจ็บไหมระดับเท่าไหร่เรามีปัญหาอะไรหรือแพ้อะไรหรือเปล่านะคะ ก็สามารถเขียนข้อมูลกรอกไปได้เลยนะ ระหว่างที่กรอกข้อมูลเสร็จนะคะ พี่เขาก็จะเอาน้ำดื่มมาให้ดื่มนะ แล้วก็เหมือนกับมีการวัดขาก่อนนะคะ ว่าตอนก่อนนวดเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวจะมาวัดกันอีกทีหลังนวดนะ จริงๆมีหลายโปรแกรมนะคะ มีนวดเอวนวดแขนนวดขาแล้วแต่เลยนะ หรือจะทำพุงก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครสะดวกนะ
ใครนวดเสร็จปวดฉี่ก็มีห้องน้ำด้วยนะอยู่ตรงนี้ สะอาดนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็มารอทำอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำแล้วจะเป็นยังไง ไปกันเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มนวดกันเลยนะคะ อันนี้คนที่นวดให้มิวนะคะ เขาก็เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เชื่อถือได้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะ
ชาเล็กน้อย
แบบนึงนะคะ
บางทีมันแอบสะดุ้งอยู่เลยเป็นข้ามก็จะมีแบบจี้จุดนิดหน่อย
มันจะจักจี้นิดนึง
เพราะว่า จักรจี้เพราะว่าขาด้านในอ่ะเนื้อมันจะแบบบางกว่าแล้วก็ถ้ามัน
เยอะใช่ไหม
เอาแค่พอประมาณเพราะว่าบางทีเขาช้ำใช่แล้วยิ่งขาขาวๆจะทำง่าย ใช่
ก็ใช้เวลานวดนะคะ ทั้งหมดประมาณเกือบ 1-2 ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ พอดีว่ามิวไปนวดมาแล้วนะ อันนี้มิวมาลงคลิปย้อนหลังให้นะ ข้างหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะ
ประมาณนี้ไหวไหมเอ่ย
ไหวค่ะ
มีอีกท่าหนึ่งจะสบายกว่าค่ะท่านี้จะเป็นการเหมือนวอร์ม
โดยอีกข้างหนึ่งจะหนักกว่า
<laughs> ส่วนใหญ่ข้างหน้าจะเจ็บ
เนี่ยไม่ตรงเหมือนจะเจ็บแค่ช่วงตรง
ไอ้ตรงเนี้ย
ใช่
ข้างๆขา
เนื้อข้างๆขาเรามันจะแบบมีความนิ่มหรือว่ามันเป็นผิวหนังที่มันอ่อนกว่าใช่ไหมน้องพลอยใช่ค่ะผิวมันจะบางกว่า
ผิวบางใช่ค่ะ เคยขาเบียดไหมคะอารมณ์แบบเดิน
เนี่ยช่วงนี้น่าจะเบียด
ใช่ค่ะแล้วเราจะรู้สึกแสบ
คือมันก็ไม่ได้ดูเบียดขนาดนั้นแต่มันรู้สึกว่าคือเราใส่ชุดแล้วขาเรามันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
ใช่
ขาเรามันใกล้กันเกินไป
<laughs> ก็คือจะถ้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะก็คือบอกได้เลย
ข้างซ้ายนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ความรู้สึกนะคะก็เหมือนเจ็บแป๊บๆบ้างบางจุดนะคะ มันก็เหมือนตึงๆหน่อย แต่ก็นวดเสร็จนะคะ เขาก็จะทาครีมบำรุงให้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ย้ายไปนวดอีกขาหนึ่งค่ะ แต่ว่าระหว่างเนี้ยนวดเสร็จอะค่ะ มิ้วจะเขียวๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ อีกสัก 2-3 วันมันก็หายปกตินะคะ
ตอนนี้กำลังจะย้ายฝั่งแล้วนะคะ ใช่ กลับมาพบกับความสะดุ้งอีกครั้งหนึ่ง
วิธีการนวดนะคะ ก็เหมือนข้างซ้ายเมื่อกี้เลยเนาะที่เรานวดไป เขาก็จะใช้มือนวดๆบีบๆก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะ เซลล์ผิวของเราด้านในเนาะให้มันแบบเต่งตึงแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับสาวๆนะคะ ก็ไม่ต้องเขินอายเลยนะ เพราะว่าคนที่ทำให้เราเนี่ยเขาเป็นนักกายภาพบำบัดเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็จะ เหมือนแบบคุยเล่นกับเราไม่ให้เราเหมือนรู้สึกแบบเกรงด้วยนะ เขาก็จะแนะนำแล้วก็บอกเราด้วยว่านวดตรงนี้จะเป็นยังไงจะเจ็บไหม ตรงนี้จะเจ็บนิดหน่อย ตรงนี้จะตึงๆหน่อยนะ เนื้อตรงนี้มันบางอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราเหมือนแบบลดการตื่นเต้นได้มากขึ้นนะคะ
อันนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันจะมีผลลัพธ์ยังไงเนาะ เพราะว่าตอนก่อนทำวัดข้างซ้ายนะคะได้ 54 แล้วก็ข้างขวา 55 เนาะ เพราะว่าขาคนเราไม่เท่ากัน ข้างที่เราถนัดก็จะมีขนาดใหญ่กว่า 1 เซน ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็นวดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็มีน้ำให้ดื่มเนาะ เป็นน้ำมะตูมร้อนนะคะ
ถึงเวลาวัดขาแล้วค่ะ ก็ข้างซ้ายนะคะ ก่อนทำเนาะได้ 54 ค่ะ ก็ลดเหลือ 53 นะคะ ส่วนข้างขวานะจาก 55 ก็เหลือ 54 ถือว่าลดไวมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากลดเยอะๆนะ ก็แนะนำให้ทำต่อเนื่องเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรมและราคาต่างๆนะคะ แล้วก็นี่เขาจะมีระดับเซลลูไลท์ให้ดูด้วยนะว่าเซลลูไลท์ของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนแล้ว
อันนี้นะคะ เราก็นวดเสร็จแล้วเนาะก็มาหาอะไรกินที่สามย่านมิตรทาวน์นะจ๊ะ มาตอนเย็นรถติดมากจ้ะ นวดเสร็จแล้วนะคะ ก็มากินข้าวที่สามย่านมิตรทาวน์นะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว แล้วก็คลิปหน้าจะไปไหนทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับวันนี้ ไปแล้วบ๊ายบาย ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ